มาแล้วครับเมล็ดถั่วอัลฟาฟ่านะครับใช้ปลูกเพื่อทำอาหารสัตว์ได้หลายชนิด เช่น วัว ไก่กระต่าย แพะแกะหนูนะครับ หมูปลูกง่าย ไม่ว่าจะเป็นปลูกลงเป็นไร่นะครับ หรือจะปลูกลงในกระถางอ่างปูนนะครับ เพื่อให้สัตว์เลี้ยงที่ท่านรักนะฮะได้ทานนะครับ ต้นถั่วอัลฟาฟ่านะครับปลูก1ครั้งนะมีอายุยืนถึง 4-8 ปีนะครับ เป็นพืชที่มีสารอาหารสูงมากนะฮะจัดได้ว่าเป็นราชาแห่งอาหารทั้งมวลนะครับ เมล็ดของฟาร์มเราที่นำมาจำหน่ายนะครับ เป็นพันธุ์ที่เหมาะสมนะฮะในการปลูกในพื้นที่เขตร้อน จึงเหมาะที่จะปลูกในทุกพื้นที่นะฮะทั่วประเทศไทย นะครับ วิธีการปลูกก็ง่ายๆนะถ้าเพื่อนๆจะปลูกในกระถางนะครับเหมือนปลูกให้กระต่ายตัวน้อยๆหรือไก่ที่แบบเลี้ยงจำนวนน้อยๆนะครับ ก็สามารถหยอดเมล็ดในกระถางนะแล้วก็รดน้ำแล้วตั้งไว้กลางแจ้งได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆท่านใดนะเลี้ยงสัตว์จำนวนมากนะหรือจะปลูกเป็นไร่นะครับ ก็ใช้รถไถนะครับหว่านลงไปในพื้นที่แล้วก็หว่านเมล็ดได้เลยนะครับ คอยดูแลเพียงเรื่องเดียวนะครับ ก็คือเรื่องความชื้นนะครับ ส่วนปุ๋ยที่จะใส่ให้ต้นอัลฟาฟ่านะครับ ก็เน้นเป็นปุ๋ยคอกนะครับ เพื่อทดแทนปุ๋ยเคมีนะครับ ต้นอัลฟาฟ่านี่จะชอบมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งข้อดีของการปลูกถั่วอัลฟาฟ่าไว้ในบ้านนะครับ ก็คือการลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็สัตว์ของเรานะครับก็จะได้ทานอาหารที่สดใหม่นะฮะและมีสารอาหารที่สูงที่สุดด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดนะครับ จะนำเมล็ดอัลฟาฟ่านี้นะครับไปเพาะงอกนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะเมล็ดของเรานะฮะมีอัตราการงอก 90% เลยนะครับ